สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูเครื่องตัดหญ้าที่เราซื้อมานะคุณผู้ชม ยี่ห้ออะไรก็ช่างนะครับ ต่อให้ดียังไงก็ช่างนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นสเปคแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นบูทนี่เราใช้ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยคุณผู้ชมเนี่ยไปใส่ใบมีดแบบนี้นะคุณผู้ชม ใส่ใบมีดแบบนี้แล้วมันไปกระแทกกับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดีย เอ่อกิ่งไม้นะเท่าหัวแม่มือเนี่ยคุณผู้ชมดูดูครับ กระแทกนิดหน่อยหักด้านในนะมันใช้ไม่ได้ ถ้ามันหักด้านในมันก็นี่มันหลุดแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมมันหลุดมาทั้งเบ้าเลยเนี่ยเห็นไหมเออเขาหลุดมาทั้งเบ้าแบบนี้มันใช้ไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมไอ้สเปคแบบนี้นะฮะไอ้บริษัทไม่รู้จะผลิตมาเพื่ออะไรนะผลิตให้มันดีๆหน่อยแต่ผมตัวนี้ผมไม่ติดใจหรอกครับ ผมตั้งใจจะ modify อยู่แล้วนะคุณผู้ชม พอดีว่า modify เมื่อวานนี้มันมืด ผมก็เลยอันนี้มาใช้ก่อน พอดีว่าเอามาใช้วันนี้พอดีเราถ้ามาใช้มาเป็นใบมีดแบบนี้ไม่ไหวสู้ไม่ได้ครับ แค่เราไปกระแทกกับเนินดินมันก็หักแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะหักด้านในเนี่ยนะใบมีดนะมันมีครับแล้วแขนเราอ่อนนะเอามากระแทกหักด้านในนะฮะถ้าเป็นสายเอ็นแบบนี้นะ นี่ถ้าเป็นสายเอ็นแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะครับ ต่อให้กระแทกยังไงไอ้เจ้าเจ้าบุตรตัวนี้มันก็อยู่ได้นะเพราะว่าอ่าสายเอ็นมันมันยืดหยุ่นได้ แต่ใบมีดมันยืดหยุ่นไม่ได้ มันกระแทกปั๊บมันก็เข้ามาทางนี้เลยนะแรงนะครับคุณผู้ชม ถ้าผมจะไป modify นะครับวันวันนี้ต้องทำให้เสร็จตอนบ่ายวันนี้ก็คงจะทำงานเท่านี้แหละครับ คลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ